สวัสดีครับ สบายดีกันไหมครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ วันนี้มีงานอะไรเอ่ย มีงานเสียเงินนะครับ <laughs> เสียเงินเยอะเลยนะครับ เป็นงาน Home Decor นะครับ 2023 นะครับ แล้วก็รวมกับงาน Electronic Fair 2023 นะครับ นี่จัดตั้งแต่วันที่ 22 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ เรามาที่นี่บ่อยมากเลยนะครับ เพิ่งจะสัปดาห์ที่แล้วเราก็มางานThailand Mobile ไปนะครับ งานท่องเที่ยวงาน EV ไปนะครับ งานนี้เราก็ได้ทำการลงทะเบียนนะครับ รับนี่นะ อันนี้มันจะเป็นกระเป๋านะครับนี่ แล้วถ้าลงทะเบียนล่วงหน้าจะได้กระเป๋าและข้างในก็จะมี ขนม <laughs> มีขนมขบเคี้ยวนะครับ ส่วนคนที่มาลงทะเบียนหน้างานก็จะได้แค่กระเป๋านะครับ แล้วก็เลือกสีแต่ไม่มีขนมอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ จัดที่ฮ5 6 5 และ 6 นะครับ งานนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ ลดกระหน่ำ summer sale อะไรก็ได้เออใช่เพราะว่ามันจะ summer แล้วนะครับ ก็จะมี โปรโมชั่นจากบัตรเครดิตต่างๆ เข้าร่วมนะครับ เหมือนกับงานโทรศัพท์ เป๊ะๆเลยนะครับ นะงานนี้ก็คือโอ้โห อย่างคราวที่แล้วงานโทรศัพท์จะมีเฉพาะฮ5นะ ส่วนฮ6ก็จะเป็นพวก งานรถ EV แล้วก็ เลยไปทางด้านนู้นก็ อ๋อมันจะเป็นงานฮ4มั้งฮ4ก็จะเป็นงานท่องเที่ยวแต่ว่า งานเนี้ยโอ้โห ก็ยิ่งใหญ่นะ รวมตั้งแต่ฮ5แล้วก็ฮ6ไปด้วยกันเลยนะครับเนี่ยเข้ามาหน้างานทางด้านฮ6นะครับ หลังจากรับของฟรีแล้วก็จะเป็น อ่ะเดี๋ยวเรามาดูงานแรกก่อนแล้วกัน เขาจัดรวมกันนะครับ เป็นงานElectronic Fair เลยแล้วกันนะครับเนี่ยเราเดินไปดูครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะ เนี่ยช็อปครบนะครับ ได้ของสมนาคุณนะครับเนี่ย มาที่นี่จอดรถฟรีนะครับนี่แสดงใบเสร็จร้านค้า นี่มีทีวีนะครับทีวีลดราคา มีโปรโมชั่นด้วยโอ้เครื่องนี้129,990 บาท มีทอน10 บาท นี่คือโปรโมชั่นนะ เรามา ช่วงแรกๆเลยตรงนี้เป็นจุดชำระเงินนะครับ ช่วงแรกๆคนยังมาเดินยังไม่เยอะนะ ตัวนี้จะ หรูหน่อย ตีไป160,000แล้วกัน <laughs> ตัวเลข9มันเยอะจัดนะ อันนี้ก็ โปรเหมือนกันนะ อันนี้100,000 บาทนะครับ มีทอนกิ้งๆนะ65 นิ้วนะ QLED ด้วย ใครยังไม่มีทีวีมาที่งานนี้ได้เลยนะ โอ้โห ของซัมซุงนะ85 นิ้ว ลดราคาเหลือ 49,000 ตีไป50,000ว้าว น่าจัดมากเลย แต่ไม่มีที่ไว้ มันใหญ่มากมันใหญ่มาก ราคาพอๆกับ S23 Ultra 1 เทราไบต์เลยนะครับ ทีวีจบไปละมาดู อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นอีกนะครับ สวยๆเลยมีแอร์ด้วยแอร์จากไดกินนะ ตรงนั้นมีแอร์ซัมซุงนะครับแอร์มิซูแอร์มิซู แอร์มิซูนะก็จะเป็น หลากหลายราคาเลยนะครับแต่ว่า โปรเขาใช้รวมๆกันนะครับ มี cashback มีผ่อนสูงสุดใน24 เดือนเลยนะ โอ้โหแบบ2 ปี อันนี้ก็จะเป็นโปรเพิ่มขึ้นมานะ 9,000 BTU 11,300 นะครับ ค่าติดตั้งก็น่าจะต่างหากนะ ต่อมาก็เป็นเตาลงเตารีดนะครับนี่เตารีดไอน้ำเครื่องดูดฝุ่น ของทีฟาวนะครับ บูธทีฟาวก็ยาวๆเลยนะติดกับฮิตาชินะครับ เนี่ยเป็น LG เมื่อกี้ตู้เย็นของซัมซุงนะเดี๋ยวเราย้อนไปดูซัมซุงคราวที่แล้วบูธโทรศัพท์ใหญ่โตมโหฬารมาก <laughs> มางานนี้ก็จะเป็นโอ้ตู้เย็นลดราคานี่ก็ 50,000 อีก 50,000 มีทอนนะครับ โอ้โห นะ โอ้จากราคาตีไป 80,000 นะเหลือ 50,000 อันนี้ก็23 คิวตีไป 29,000 จากราคา 35,000 ตีไป 36,000 แล้วกันนะเลข9เยอะละลายตาละลานตาหมดนะแต่พูดเป็นกลมๆแล้วกันโอ้โหตู้เย็นตู้นี้ ตู้เย็นหรือกระจกเนี่ย <laughs> 23,000 นะครับโอ้โหโทรศัพท์ยังแพงกว่าอีกนะ ซื้อตู้เย็นแบบ เก็บไว้กินแบบของยาวๆเลย เนี่ยราคาพิเศษทั้งนั้นเลย 17,000 ตู้ใหญ่มาก นี่ก็โซน โทรทัศน์ละนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย เครื่องกรองอากาศ เครื่องขจัดฝุ่นนะ อันนี้แอร์ของซัมซุงนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทาง โซนอื่นอันนี้มีเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้ายังไม่ได้พูด นี่นะเครื่องซักผ้า 10.5 กิโล 20,000 นะครับ โอ้ลดเยอะนะงานนี้ลดไป 5,000 เลยดูดิ โอ้ เดี๋ยวนี้ก็เทคโนโลยีเนาะ เครื่องอบผ้าเครื่องซักผ้าอัจฉริยะ sync กับ แอปพลิเคชันของ Samsung นะครับ อ๋อนี่ 42,000 นะครับลดเหลือ 34,000 โอ้โห เนี่ยแอปพลิเคชัน Smart Thing เนี่ยแบบ สั่งซักผ้าสั่งดูได้เลยนะว่า ตอนนี้แบบว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนของ Samsung ที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยมันบริโภคไฟ มากน้อยแค่ไหนสามารถเช็คได้หมดเลยอ่ะต่อไปครับไป LG กันครับ LG ตัวนี้ลดราคาจาก130,000นะครับเหลือแสนเดียว นะครับเดี๋ยว โอ้ จะเห็นว่างานเงียบๆนะเพราะวันนี้วันพุธ ลืมบอกเลยเราเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ เดินทางสะดวกสบายนะครับแนะนำเลยออกทางออกที่3นะ แล้วก็เดินแบบไม่โดนแสงแดดเลย ตัวจะขาวจั๊วะ ต่อไปมาดูเครื่องทำกาแฟ เครื่องทำกาแฟนี่นะครับ ของทีฟาวเช่นกันนะนี่ราคา ดูโปรโมชั่น มีเตาอบนะนี่เตาอบทีฟาว ตัวนี้60 ลิตรใช่ไหมครับราคาเท่าไหร่ครับ 3,990 โอ้ อบกล้วยอบอะไรได้นะ อบลมร้อน ทีฟาวนะของเขาดีอยู่แล้วนะครับนี่ ต่อไปเครื่องอบ เตาอบลมร้อนนี่แบบนี้นะครับนี่ ใหญ่ใหญ่มาก 19,000มีสองราคานั้น มี 10,000 มี 9,000นะครับนี่ดูราคาได้เลย โอ้โหด้านหลังเราไม่ได้เข้านะ เราดูราคาคร่าวๆนะครับเพราะว่าข้อมูลต่างๆ ไปหาดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับแต่ว่ามาดูบรรยากาศนี่ก็ว่า มันลดเยอะจริงๆนะดูจากราคานะครับนี่ดูจากราคา โอ้โหจาก 70,000 เหลือ 50,000 นี่ลด 20,000 เลยนะ LG นี่ ลดเยอะลดเยอะ น่าต่อไปมาดูทางโซนของฮิตาชินะครับ มาจากระยองใช่ไหมนะฮินะครับฮิตาชินะฮะ นี่มี หม้อหุงข้าวนะหม้อหุงข้าวฮิตาชิ แล้วก็มีเครื่องฟอก นี่เครื่องฟอกนะครับนี่ เป็นแอร์ด้วยอ๋ออันนี้ติดตั้งฟรีเลย เขียนตัวใหญ่ๆเขาว่าเราจะได้เห็นนะครับ ต่อไปเนี่ยเครื่องฮิตาชิก็มีเครื่องฟอกอากาศด้วย มี เครื่องปั๊มน้ำ เครื่องปั๊มน้ำฮิตาชิเลย5ตีไป 6,000 นะครับ 6,000 7,500 นะเฉพาะในงานนี้เลยนะครับนี่หม้อหุงข้าวนะ รูปเราจะโพสต์ไว้ใน Facebook ด้วยนะครับ ไปขยายใหญ่ดูได้เลยว่าจากราคาเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ นี่เครื่อง อาบน้ำอุ่นนะ ตีไปแล้วก็มีอะไรแถมเอ่ย อ๋อมีระบบตัดไฟมีอะไรด้วยนะครับ จากฮิตาชิเดี๋ยวเราไปดู นี่ตู้เย็น ฮิตาชิ อ๋อ นี่ก็ลดเยอะ 18,000เหลือ 15,000นะครับ ฮิตาชิตู้เย็นเขาก็ลดราคาเยอะนะ อ๋อ โอ้อันนี้สวย ของใหม่ๆนี่แบบว่าทำให้เราเข้าใจผิดเลยนะ ตอนแรกมองเข้ามานึกว่าเขาขายแบบกระจกส่อง <laughs> เพราะมันแบบออกแบบมาหรูหรามาก นี่นะ อันนี้เป็น ของแบรนด์ฮิตาชินะครับแต่ว่าแบรนด์ LG นี่มัน <laughs> ทะลุมาเราเข้าใจว่าเป็นแบรนด์ LG นี่เครื่องซักผ้านะ เครื่องซักผ้าของฮิตาชิก็ ลด <coughs> ราคาเหมือนกัน 33,000 เหลือ 30,000 ลดไป 3,000 นะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆค่อยๆเดินเดินนี่อิเล็กโทรักนะครับ อิเล็กโทรักนี่เขาก็ ขึ้นชื่อพวก เครื่องซักผ้านะเครื่องซักผ้าเขาทน ที่บ้านก็ใช้อยู่ นี่คือราคานะครับราคาลดก็เฉลี่ยแล้วก็ 2,000 นะ บางทีก็แถมเครื่องล้างจานด้วยนะครับ สงสัยอะไรก็มาดูในงานนี้ได้นะครับ นี่คือเตาอบ เตาอบก็มีหลากหลายขนาดนะ ราคาที่เห็นอยู่เนี่ยยังไม่ได้รวมค่าติดตั้งนะครับ ถ้าสนใจก็มา เดินดูได้มาทอล์กมาคุยกับเขาได้โหนี่เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> เวฟปิ้งย่างได้นะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไป อ๋อนี่เครื่องทำน้ำอุ่น เขาออกแบบได้สวยงามนะ ทันสมัยดิ แอร์ของอิเล็กโทรลักนะครับ อ๋อแอร์นี่ก็จะ เป็นราคาที่รวมค่าติดตั้งแล้ว เราต้องมาแต่เช้าๆนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเยอะมากเลยเพราะว่า งานนี้ก็จัดว่า เป็นงานลดราคาแบบเยอะเหมือนกันนะ นี่เครื่องอบแต่ดีไซน์ของซัมซุงเขาจะโอ้โห เขาจะเท่กว่านะดีไซน์ซัมซุงอ่ะ นี่เบโก้เหรอเบโก้ ดูดิเทรนตู้เย็น เขาจะเงาเงาอย่างนี้นะ แล้วก็ แบบว่าทันสมัยนะ อันนี้ก็เริ่มทันสมัยแล้วเนี่ย ซักสะอาดเนี่ยตู้เย็นเนี่ย เงาสะท้อนเลย อีกหน่อย เขาก็เจาะให้เรามองเห็นเป็นตู้ display แบบว่าร้านอาหารได้เลยเนาะ อันนี้จะเปิดบาน2ตีไป 36,000นะมา Philips ละ เดี๋ยวโอ้ฝั่งตรงข้ามเป็นโซนี่ก่อนนะครับ โซนี่นะครับ75 นิ้วคุ้มที่สุดเลยเป็นแบบว่า Android TV ด้วยเหรอ เดี๋ยวเก็บให้หมดก่อนมันจะมีหลายๆรุ่นนะอันนี้ 45,000 นะ โหตัวไปโทรศัพท์ยังแพงกว่าอีกนะ <laughs> ทีวีเครื่องเบิ่มเลย โอ้ โซนี่ก็หน้าจอก็สวยนะ นี่ของ Philips ครับ Philips Philips ก็ เด่นเรื่องหม้อทอดนะหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย เขาออกแบบมาเท่มากเครื่องปั่น เครื่องฟอกเครื่องรีดผ้านะเตารีดเนี่ย อันนี้เป็นชาร์ปละ ชาร์ปก็แอร์นะครับนี่ นี่นะครับ อย่างที่บอกนะครับงานนี้ก็ ลดราคาเยอะ เยอะมากกว่าห้างอีกนะ คือถ้าอยากได้ ราคาถูกนะครับต้องมางานพวกนี้อย่างเดียวเลยนะครับ โอ้ นี่คือราคาที่ลดจากป้ายนะครับนี่ ตัวบนนี่ 29,990 นะ ลดไป 7,000 เห็นไหมบอกแล้วว่า ลดเยอะจริงๆนะครับนี่ โอ้โหบูธเขา ทีวีเข้ามาแรงนะ โอ้ชมฟรีด้วยนะครับ งานนี้เท่านั้นเลยนี่โอ้โหมุมนี้ ใครอยากเปลี่ยนทีวีนะมางานนี้เลย นี่คือลำโพง ของโซนี่โซนี่ทำลำโพงอย่างนี้ด้วยเหรอโอ้โหดูสิ อ๋อเป็นลำโพงบลูทูธด้วยเนาะ ลำโพงแห่เลยนะ คุณภาพซาวนี่แบบว่าน่าจะแจ่มโบ๊ะ อุ้ยอันนี้เขาโชว์ทำไรเอ่ย
เครื่องมือ
อ๋อเป็นเครื่องทำความสะอาดระบบไอน้ำนะครับ
โซฟาที่นอนเบาะรถยนต์ คือเราทานกาแฟทานซอสหกใส่นะทำได้หมดเลย
ล้างได้หมดเลย
เวลาล้างแอร์ก็เปิดหน้ากากแอร์ขึ้นฟิลเตอร์มาแล้วก็ใช้ตัวนี้ยิง เวลาทำตากับจะลงล่างขายได้ น้ำไม่กระเด็นแอร์ไม่ล้น ล้างเสร็จแล้วน้ำไหลลงตรงถาดรองแล้วก็ไหลลง
อ๋อ
แต่ข้อดีก็คือมันเป็นน้ำร้อนมันก็ฆ่าเชื้อโรคได้ครับ แล้วมันก็ละลายเมือกเหนียวที่ชอบทำให้ก้น
โอ้อย่างนี้เราไม่ต้องแบบว่า จ้างช่างล้างแอร์มาเราล้างด้วยตัวเองเห็นไหมมันก็ออกมาอ๋อ
แล้วก็ล้าง ได้
มาจากเครื่องนี้เลยนะครับนี่
ล้างโซฟาที่นอนเบาะเลอะได้หมดเลยครับ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียด้วยนะ
ผ้า แอร์หกใส่เลอะรถที่นอน
อ๋อ
ผ้าสีทำอะไรได้หมด หรือว่าบ้านมุ้งลวดเยอะๆมีฝุ่นมีหยักใยดอกหญ้านะมันเหนียว เราถอดมุ้งลวดมาล้างจริงๆไม่เป็นแบบนี้ครับเราลูบด้านเดียวก็รูด ฝุ่นหยักใยดอกหญ้าจะละลายให้ความสะอาด ใช้งานเป็นประสิทธิภาพ หรือว่าผ้าม่านเยอะๆเราถอดผ้าม่านมาซัก
โอ้เห็นไหมพี่เขาสาธิตให้ดูนะครับนี่ เครื่องนี้เลยเครื่องนี้เลย
ใช้ตัวนี้ทำความสะอาดผ้าม่านได้
Mr. Robot
ผ้าม่านได้
โอ้
ไม่ต้องรื้อมาซักเลยครับมันจะเก็บฝุ่นละเอียดที่เป็นฝุ่นที่ไม่สามารถ
นี่นะเป็น ทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเครื่องแบบ
ใช้งาน
ทำความสะอาด
บ้านใครมีไม้ก็
เยี่ยมเลย
ไม่ต้องจุ่มน้ำไม่ต้องมาคอย
เนี่ย ตะแกรงอย่างนี้นะเรามีกันทุกบ้าน
เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเยอะ
โอ้โหสุดยอดเลย ถูพื้นก็ได้นะครับ โอ้อบไอน้ำ
กระจกสูงๆเอาได้หมดเลยครับเลี้ยงหัวได้หมด
ดีมากๆ
อันนี้ก็มีโปรอยู่ครับซื้อตัวนี้แถมฟรีรถเข็นเครื่องดูดไอฝุ่นแล้วก็ดูดฝุ่นผ่อนได้10 เดือน 0% ไม่เสียดอกเบี้ยครับแล้วก็ มีตัวนี้มีโปรซื้อตัวนี้แถมเครื่องดูดไอฝุ่นดูดฝุ่นแล้วก็รถเข็นแต่ถ้าไม่เอาของแถม3อย่างก็ซื้อ1แถม1ประกันก็3 ปีครับระบบทุกอย่างไอ้น้ำไม่ออกก็ไม่
ราคาเครื่องเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นตัวนี้ปกติ 19,900 ในงานเหลือ
19,900
15,900 15,900 แต่ว่าผ่อนได้10
โอ้ 15,900
เดือนครับแถมฟรีรถเข็นเครื่องดูดไอฝุ่นแล้วก็ดูดฝุ่นได้3อย่าง นะฮะส่วนตัวนี้ 19,900 เป็นตัวใหม่ล่าสุดครับ 19,900 ถ้าไม่เอาของแถม3อย่างซื้อ1แถม1 19,990 นะ
ซื้อ1แถม1
ให้2ตัว
19,990
ใช่ครับให้2
แล้วตัวเล็กนู่นนะอันนี้ตัวเล็กใช่ไหม
มันคือตัวเดียวกันนี่แหละครับ ถามว่าตัวนี้มันดีไงครับหนึ่งคือเราไม่ต้องมาเปิดฝาเติมน้ำน้ำมันก็ไม่พุ่งไม่เป็นอันตรายครับสองก็คือมันมีตัวปรับลดเพิ่มแรงดันให้เหมาะกับงาน
อ๋อ อ๋อ
นะที่สามารถปรับ แรงดันของไอ้น้ำได้นะครับแล้วก็กดที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืม
อุปกรณ์ก็มีเหมือนกันทุกอย่างแต่เพิ่มมาคือเป็นพวกหัวทองเหลืองข้อดีของหัวทองเหลืองคือเวลาเราขัดอะไรพวกนี้หัวแปรงหัวอะไรพวกนี้มันจะไม่หักง่ายเหมือนหัวพลาสติกนะครับก็จะมีเป็นคลิปวิดีโอให้ดูหมดเลยผ้าม่านทำยังไงที่นอนทำยังไงเบาะรถทำยังไง พี่ดูในคลิปพวกนี้ได้หมดเลยครับจะมีคลิปพวกนี้
นี่นะครับ
สาธิตเป็นตัว
โอ้ดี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 เลย
ผมมี3 รุ่นฮะ
ก็คือมันจะแตกต่างจากรุ่นที่เรา เป็นเครื่องฉีดล้างพ่นแอร์นะแต่นี่มันเป็นความร้อนอะนะ มันก็ดีนะใช้ความร้อนในการทำความสะอาดนะมันจะไม่มีล้างไขมันออกได้เยอะเลย อ่ะต่อไปบูธของ Haier นะครับ Haier ก็จะเป็น นี่มีเครื่องซักผ้านะครับ แอร์นะ ใครชอบของ Haier ก็มาที่นี่ได้นะครับ มีทั้งผ่อนทั้งสดทั้งของแถมนะไม่เอาของแถมก็ลดเป็นส่วนลดไป นะ นี่ ตู้เย็น ของบูธของ Haier นะครับ Haier เขาก็จะเน้นพวก แอร์นะ เครื่องซักผ้านะ แต่ดีไซน์อย่างอื่นยังไม่มี นะ ต่อไปครับ ชาร์ปมาแล้วนี่ชาร์ปมาดูแล้วนะครับ ชาร์ปจะเด่นเลือกเครื่องฟอกอากาศนะครับนี่ เขาถึงฝังเครื่องฟอกอากาศไว้ ในแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดินไปดู บูธต่อไปนะครับ จะเป็นเครื่องกรองน้ำโอ้โห
กรองน้ำครับพี่ ครับ กรองน้ำอาบน้ำใช้กรองตะกันสนิมหินปูนครับ
นี่ ครับ
ดูแลบ้านหลายล้านไม่ให้พังครับพี่ ตะกันสนิม
ครับครับ
หินปูนต่างๆครับสุขภัณฑ์แล้วไม่เสียครับ
ครับ อันนี้ก็จะมีไส้กรองด้วย เป็นเครื่องกรองน้ำนะเพราะเรากินอยู่ นี่นะครับ ก็สามารถแบบกรองแล้วก็บรรจุขวด ขายได้ด้วยเหรอโอ้ เป็นเครื่องกรองน้ำนะครับ โหลดไป 5,000 ลดราคาเยอะมากนะครับ นี่นะครับผลิตภัณฑ์จากเครื่องกรองน้ำ Smart Pure Life นะครับ ใช้ในบ้านใช้ในโรงงาน ก็จะเป็นเครื่องใหญ่เลยอ๋อเขา มีตู้ขายน้ำด้วยดูสิ เครื่องกรองน้ำแบบหยอดเหรียญเอ้ยที่ ใครเห็น 40,000 46,000จาก 55,000 นะ อ๋อดีเลย อันนี้ต่อไปของ TCL นะครับ บูธของ TCL มีอะไรบ้างมีตู้แช่ด้วยนะ เครื่องซักผ้าฝาหน้านะครับ ก็ เล็กๆแบบกระทัดรัดดูสิ มีสองฝาเครื่องซักผ้าสองฝาก็มีนะครับใหญ่มากใหญ่ใหญ่ TCL ก็มีทีวีนี่ทีวีเขาใหญ่ 150,000 นะครับ 150,000 นี่ราคาในงานนะครับ โอ้ มีกี่นิ้วเอ่ยเป็น Google TV ด้วยนะครับ โห ก็น่าจะ85 นิ้วนะ ต่อไปนะครับ นี่ ก็เป็นตู้ขายน้ำเหมือนบูธเมื่อกี้นะครับ ราคาก็ จะใกล้เคียงกันนะแต่ไม่เท่ากันอันนี้ราคาตีไป 70,000 ลดเหมือน5ลดเหลือ 50,000 นะครับก็ ซื้อตู้ แล้วก็ไปหย่อนตามคอนโดต่างๆอะไรเงี้ยเนาะก็เข้าท่า <laughs> อันนี้ก็ Aqua Pure นะครับ Aqua Pure Water นะครับ โอ้โหบูธใหญ่ นี่นะสุดยอดเลย โอ้โห นะใหญ่บูธใหญ่มาก นะครับทางด้านโน้นก็จะเป็น โอ้ เรา ตอนนี้เราเจาะแค่ เครื่องใช้ไฟฟ้านี่ครับจะครึ่งชั่วโมงได้แล้ว <laughs> ความยาวคลิป นะอันนี้เป็น เก้าอี้นวดนะครับเก้าอี้นวด อันนี้ก็จะเป็นเก้าอี้นวดอีกเช่นกันโอ้มีหลากหลายยี่ห้อนะ อันนี้ลูน่า นะครับ นี่นะครับ ชิโมโน่ลูน่า ตอนนี้เรามาเช้าๆนะเขาก็อาจจะยังแบบติดตั้งราคาอะไรยังไม่ค่อยจะครบเท่าไหร่นะ หรือไม่เขาก็ต้องการให้เรา เดินเข้าไปถามเขานะ ฝั่งขวานี่จะเป็น เฟอร์นิเจอร์ผ้าม่านต่างๆนะ เดี๋ยวเราค่อยแยกคลิป เอาแค่แบบว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในงานนี่ก็โอ้โห นี่มาโกโตะนะครับซื้อ1แถม1อะดูดิ มีหลากหลายดีไซน์เลย ของ Mr. Robot เมื่อกี้เราไปดู บูธของเขาแล้วนะ อันนี้เป็นเครื่อง ดูดฝุ่น ต่อไป AMAX นี่ AMAX นะครับก็มาด้วยในงานนี้ AMAX เนี่ย ของเขาทนทานมากนะเพราะใช้อยู่เป็นตัวนวดน่อง นี่ ไม่รู้โปรในงานนี้มีอะไรบ้างนะครับนี่ AMAX AMAX ก็นวดแรงเหมือนกันนะ ต่อไปนะ AMAX นี่ก็ AMAX เหมือนกันนะแต่ก็จะเป็นแบบ นี่ถ้าใครไม่กล้าซื้อเป็นแบบว่าแบบชุดเป็นแบบเตียงนอนของเขานะก็ <laughs> ซื้อแยกชิ้นได้เป็นนวดหลังมีลู่วิ่งเขาก็มีนะ ใหญ่มากๆเลยนะครับลู่วิ่ง นี่ราคาเขาไม่ติดเขาไว้นะ เขาจะให้เราหลงเข้าไป แล้วเขาก็จะ โอบรัดเรา <laughs> นี่ AMAX โอ้น่าจะเป็นรุ่นใหม่นะรุ่นใหม่ นวดแรงเหมือนกันเนี่ย มีมาหลายรุ่นแล้วยอมรับเลยว่า AMAX โอ้ดูตัวสวิตช์เขานี่เท่มากอ่ะอ๋อ นวดบีบนวดทีแบบ กระดูกแตกเลย นี่นะครับ ใครหาเก้าอี้นวดอยู่ก็มาในงานนี้ได้นะ เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนอื่นครับหมดยัง ในงานนี้นะครับก็จัดยาวๆนะ จัดนานกว่างานโทรศัพท์อีกงานโทรศัพท์จะมีแค่4วันงานนี้ก็จะมีตั้งแต่วันที่22ถึง26นะครับ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับตรงนี้ก็ น่าจะหมดแล้วของโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับก็มีหลากหลายแบรนด์เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ชั้นนำไม่มีแบรนด์แปลกๆนะครับเนี่ย ก็มาในงานนี้ได้นะครับเก้าอี้นวดไฟฟ้าก็ ไม่มีราคาแปะนะ เขาก็ต้องการให้แบบว่าทุกคนมาลองนะครับแล้วก็มาทดสอบนะแล้วก็มาคุยมาเจรจาได้นะครับ เราก็คงจะปิดคลิปกันเท่านี้สำหรับงาน ลดราคามหกรรมลดราคาเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นะ มาในงานนี้โอ้ดูที่ อันนี้เป็นอะไรวะเนี่ย 49,000 นะครับ น่าจะเป็นแอร์ฝังด้านบนนะโอ้เราไม่เคยเห็นนะ เป็นนวัตกรรมความเย็นสบายเลยโอ้ยซัมซุงอ๋อ โอ้โหซะหน่อยเนี่ย เป็นแบบว่า แอร์ฝังอ๋อ ดูสิ สุดๆอะ นะมาดูนวัตกรรมนี่อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อ make your frame นะครับเนี่ย เป็นอ๋อเอาเฟรมไปติดกับโทรทัศน์ โอ้ ดูดิ ใครเบื่อ เฟรมเก่าๆของโทรทัศน์ซื้อมาเปลี่ยน เอากับเขาดิโอ้โห <laughs> นะ เปลี่ยนเฟรมโทรทัศน์ก็มีอ่ะเอาดิ ก็ มาได้เลยนะครับ นี่ งานโซนเครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะมี เขาก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ก็ถือว่าลดราคาหนักหน่วงนะ โซนเครื่องใช้ไฟฟ้าอาจจะไม่ใหญ่มากแต่ก็ลดราคาหนักหน่วง ไปแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ